ครับมีฉลามมีปืนครับ
ปืนบอกอะไร
ปืนปืนเอสครับกำลังขึ้นบวกหนึ่ง
โอเคแจ๋วได้ละหนึ่งคน
ดีครับลุง
เฮ้ยใครวะ เสียงมึงได้มานี่ดิ
<laughs>
แล้วมึงไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมผมอยากแต่งตัวเล่นเฉย
ห่วงห้ามีตลาดเหมือนกัน
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลยกูคัดง่ายรอบนี้เราจะเดินแรงเราจะเดินแรง
ๆเราจะ
รับคนเข้าแก๊ง เจ เค เสียง กวนตีนไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยสไตล์กูไม่เอา อาวุธ ครบ รถครบรถครบ เสียงกวนตีนด้วย ตีน พ่อ หล่อ แม่สวย ลูกรวย ผู้ชาย อายุ แปดสิบ ได้ก็ดี เจอกันหน้ากาลาดกาลาดเขียนอะไรกาลาดลาดกาลาด ลาดเขียนยังไงวะกาลาด ถูกแล้วนะ กาลาด อาตี เออวะยังไงวะ ติดต่อแปดแปดแปด นะ เดี๋ยวผมไปนอนตื่นหนึ่งนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าคนมาสมัครก็ทุกคนก็ผมให้โอกาสแล้วอ่ะทุกคนก็ตอบแทนผมแล้วกันนะ ผมให้โอกาสแล้วอ่ะอยากเล่นแทนใช่ไหมอ่ะฝากด้วยนะนะ ฝากฝากฝากดูแลแทนแล้วกันนะ บอกมันให้เข้ามาในแชทอ่ะ ฝากรับโทรศัพท์ไปด้วย
มีมีคนมาสมัครบ้างยังครับ
มีอะไรป่ะครับพ่อหนุ่มสุดหล่อ
ครับผม
ใครวะ
เองอันนี้สอบถามครับเผื่อมีบูมบูมบูม
ใครนะ อ่าว่ามา
เผื่อมีแก๊งสนใจอันนี้ไอ้ที่บอกว่าอายุแปดสิบนี่หมายถึงว่าตัวตัวลูกหรือว่าตัวคุณพ่อคุณแม่ครับที่แปด
ใครก็ได้พ่อแม่ใครก็ได้
แค่อายุมีสักคนหนึ่งที่อายุถึงแปดสิบคือผ่านเลยใช่ไหมฮะ
มีหรอเอาดีๆไอ้บูมไอ้สัตว์
เปล่าหรอกผมผมแบบเขาจะได้แบบเข้าใจไงก็เลยมาถามให้
ถ้ามีอ่ะกูเอาเลยถ้ามีอ่ะแปดสิบไอ้เหี้ยจะเล่นเกมไหวหรอ
ฮะ ได้
แปดสิบ
เอาก็ลุงบอกพ่อก็ได้แม่ก็ได้ถูกต้องปะล่ะ
ได้ถ้าแม่ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอะจะรับพิเศษผู้หญิงอะกูรับอายุแปดสิบถึงเก้าสิบถ้ามีอะนะ
โอเคโอเคได้ได้
ผู้หญิงอะรับแปดสิบถึงเก้าสิบ ถ้าถ้า
ได้ได้ได้
รับกรณีพิเศษเลยผู้หญิงอะแปดสิบถึงเก้าสิบเท่านั้นนะรับ
โอเค รู้เรื่อง
ลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยมึงผ่านมาเลยสัตว์ชื่ออะไร
ชื่อชื่อแบงค์ครับลุงเคยอยู่ฟาเรนไฮต์อะครับ
เจ๋งมาหนึ่งคนละได้ละสมาชิก เจ เค ชื่ออะไรหนม
เจอได้เกียบ
มึงพูดดีๆสิสัตว์
ผมปุ๊บปนมาผมปุ๊บปนมาลง
อะไร
ชื่อนิกครับ
นิกมีอะไรบ้าง
มีเอามาถึงอาวุธเหรอครับ
เออ อันนี้มึงมาสมัครก่อนหรือว่าอะไรมึงขับผ่าน
ปืนสาม มาสมัครครับขับผ่านพอดีเห็นสมัคร มีมีดมี มีขวานมีปืนบวกสาม
รถอ่ะ
แล้วก็มีที่งัดรถครับ
รถอ่ะ
รถมีกบครับ
กบ แป๊บนึงนะคุยกับไอ้นี่ก่อนเอ้ยไอ้มึงชื่ออะไรนะ
ผมผมเราลุง
เออ
ชื่อแบงค์ครับ
โอเคแบงค์มึงผ่านแล้วมา
โอเคครับ
มามึงสองคนตอนนี้มึงคือมือขวาของกู มึงมีอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
มีแท็ก ครับมีฉลามมีปืนครับ
ปืนบอกอะไร
ปืนปืนเอสครับกำลังขึ้นบวกหนึ่ง
โอเคแจ๋วได้ละหนึ่งคน
ดีครับลุง
เฮ้ยใครวะ เสียงมึงได้มานี่ดิ
<laughs>
แล้วมึงไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมผมอยากแต่งตัวเล่นเฉย
มึงมีอะไรบ้างเนี่ยมึงจะมาสมัครเหรอ
ๆผมมี ใช่ผมจะมาสมัคร
อ่ะมึงผ่าน เสียงมึงใช้ได้
สบายดีลุง
คือ
ก็เดี๋ยวเราขึ้นแก๊งเดี๋ยววันนี้ครบยี่สิบห้าคนเราล่อเลยแก๊งหนึ่ง
ได้ใช่ไหมตีหนึ่งแก๊งเลยใช่ไหม
ใครมีเรื่องอะไรเราตีเลยใช่เราตีหนึ่งแก๊งเดี๋ยวไปใส่สูตรตีหนึ่งแก๊งขึ้นแก๊งเลย
โอเคลุงแบบ เดินเดินแรงเลยใช่ไหม
เดินแรงเลย
สวยลุงสวยสวยผมคิวตีอยู่พอดี
โอเคแป๊บหนึ่งแล้วกูคัดคนก่อนดิมึงไปยืนกันตรงนู้นดิกูได้สามกูได้สองคนแล้วมึงมึงปล่อยศพแล้วมึงก็มาหากูดิไอ้เหี้ย
โอเคโอเค ได้ได้
เราได้สามเราได้สองเราได้สามละ
ครับลุง
สวัสดีครับลุง
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทีละคนแป๊บหนึ่งเอามือซ้ายมือขวาก่อนมานี่มานี่มือซ้ายมือขวามานี่ดิมึงเอามานี่สิไอสัตว์เอ้ย
ครับ
ไอเหี้ยเนี่ยมึงใครวะเนี่ย
ไอ้ไหนลุงไอ้ปลาหมึกเหรอ
มึงอะ ใครวะไอเหี้ยที่มันพูดกับกูตะกี้เนี่ยที่กูบอกมึงผ่านแล้วอะมึงมานี่สิสัตว์
ครับ
เออนี่แหละมึงมึงมีเหี้ยอะไรตอนนี้กูลืมถามมึง
มีไม้มีปากแล้วก็มีปืนดำปืนปืนปกติอะลุง ครบลุงครบครบผมไหวลุงผมไหวเชื่อผม
แล้วอาวุธ
ไปแล้วลุง
ไอ้รถอะ
รถมีฟูเรีย
โหยสัตว์เอ้ยเหี้ย
ไหวเราไหวลุงเราไหวเราไหว
เอาเดี๋ยวกูคัดอาวุธก่อน เอาในในกลุ่มนี้มีใครอาวุธเต็มบ้างไหมครับเต็มเลยเต็มจริงๆเลยอ่ะยกมือไหนขอเต็มเสื้อขาวมีอะไรบ้างครับ
มีมีปืนมีปากฉลามมีไม้บวกห้า
ปืนเลยครับปืนแบบขั้นสูงนะขั้นสูงบวกบวกห้าอย่างเงี้ย
บวกศูนย์ครับ
โอเคไม่เต็มใครเต็มมากกว่านี้ไหมใครเต็มมากกว่านี้ไหม
ผมบวกสามลง
บวกสามมันจะยิงมันยิงยางไม่ได้เลย
ปืนบวกสาม
มีใครเต็มมากกว่านี้ไหม
ผมเน้นยิงคนเลยลุง
มาไอ้นี่มาหนึ่งไอ้นี่มา อ่าเข้ามาเข้ามา
มีปืนมีปืนบอกสองครับ
ปืนบวกสองมาเลยมาเลยมา มา เฮียกูคัดง่ายๆ
มีปากฉลามครับ
เสือกไอ้สัตว์มึงอะ
มีไหม มีไม้บวกห้ามีตลาดดำมีปืน
เออเข้ามาเลยเข้ามาเลยกูคัดง่ายรอบนี้เราจะเดินแรงเราจะเดินแรง
เราจะไปตีใช่ไหมลุง
เออเราจะตีเลยแก๊งไหนมันห้าวเดี๋ยวไม่ไม่แก๊งไหนเดี๋ยวเราเราเราบอกเลยไอ้เหี้ยว่าใครเก่าไอ้สัตว์
ได้ ได้ได้ลุง
แค่นั้นแหละ
ได้ลุงได้
แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะรับรับรับผิดชอบเฉพาะวันนี้นะวันอื่นลุงไม่อยู่นะรับผิดชอบตัวเองนะ
นะครับ
ผมขอตั้งชื่อแก๊งครับทีซีขึ้นขึ้นแก๊งยากไหมครับ
ไม่ไม่ยากครับ
ชื่อแก๊งวันเดย์ครับผมคิดได้ละ
โอเควันเดียวเนาะ
วันเดย์วันเดย์
ผมเดี๋ยวผมขอจำไว้ก่อนเดี๋ยวผมจำชื่อจำหน้าไว้เพราะว่ามันเพราะว่าผมจะได้ ผมว่าในพรุ่งนี้น่าจะได้ตั้งค่าหัวพวกนี้ไว้ เดี๋ยวขอจำไว้
โอเครับหมดเลยครับรับหมดเลยเดินมาเลย มาละกองกำลังผม และสูตรเนี่ยผมสั่งทำได้ที่ไหนครับสูตร ไอ้บูม
นะครับ
สูตรอ่ะ งั้นผมใส่สูตรสูตรร้านค้าก็ได้ครับ เดี๋ยวผมใส่ใส่สูตรร้านค้ามีไหมครับสูตรร้านค้า
อ่า มันก็มีสูตรร้านค้าอยู่ครับแต่ว่า มันจะแยกออกไหมครับว่าถ้าเกิดมีคนอื่นใส่สูตรแบบเดียวกันเนี่ย
ก็ทีซีก็ต้องบอกสิครับแล้วขึ้นแก๊งต้องเสียเงินเท่าไหร่ครับ
อ่าเดี๋ยวติดต่อตรงที่นายกได้เลยครับถ้าเกิดขึ้นแก๊ง
โอเค
ลุงครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจำไว้ก่อน
อะไรนะทำสูตรได้หรอ
ทำทำได้ครับ
โอเคงั้นจัดไปวันเดย์ไปทำมาเลยสูตรสี เราใช้สีอะไรกันดีพวกเรา
สีลุงลุง
ลุงเราตั้งร้านแชทก่อนไหมลุง
สีเหลือง
ดักแชทหรอ
สีทองสีทอง
ได้ดักแชทวันเดย์แต่กูยังจำชื่อทุกคนไม่ครบเลยนะตอนเนี้ย
ลุง
ลุงไอ้ผานลุงลุงไอ้ผานเข้าด้วยลุง
อีกสักครู่
ลุงสวัสดีครับ
เอามึงมาเลยคนนี้เจ๋งมาเอา
ให้ผู้เล่นทุกท่าน
ได้ละตอนนี้เรามีกี่คนเรานับดิ
ของตัวเองด้วยค่ะ
มึงอ่ะเป็นคนนับคน มึงหน้าที่คือนับคนว่าเราจำชื่อชื่อคนด้วยว่ามีใครบ้าง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดลุงแปด
ใครไม่มีไฟกูคัดออกนะกูบอกไว้ก่อน
เก้าแล้วลุงเก้าแล้ว
โอเค
ผมลืมนับตัวเอง
มีเวลากันไหมเนี่ยพวกมึงมาเนี่ยมีเวลากันไหมเนี่ยกูถามก่อน
เหลือลุงเหลือ
ใครไม่มียกมือไอ้เหี้ยจะได้ไม่ถูกคัดออก โอเคตอนนี้เรามีเก้าคนขาดอีกยี่สิบไอ้เหี้ย มึงมีเรื่องกับใครบ้างไหมในเนี้ยมีใครแบบว่ามึงมีเรื่องไหม
ตีนตีนผมเยอะลุงผมไปปล้นมาเยอะเลย
ต้องถามลุงตรงๆก่อนว่าเอากี่ตีน อืมนั่นแหละลุง ผมมีให้ลุงเยอะแยะ
เดี๋ยวนี้คัดคนก่อนคัดคนก่อนมีใครเดี๋ยวกูรับคนเพิ่มก่อน อันนี้มาสมัครป่ะครับหัวฟ้า
ครับผมมาสมัครครับ
มีมีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
มีมีปืนมีสนับมีมีดมีไม้
มาเลยครับเชิญเลยครับ มาเลยครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม list เพิ่มไว้ก่อนมีชื่ออะไรบ้างพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องตามหาตัวยาก
ไม่เดี๋ยวผมไปใส่สูตรเลยถ้าทำสูตรเลยเดี๋ยวคิดว่าสูตรสีอะไรดีวะ เอาเป็นสี
สีลุงเลยลุงครอบจักรวาล
ไม่เอาดิสัตว์
อะไรนะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้รับจริงไหมครับลุง
จริงครับ
ต้องต้องถาม
มาอยู่ที่กระดาษอ้าวผมรู้แล้วสีอะไรเอาสีเฟดสีเฟด รู้จักสีเฟดไหม ไอคนทำเสื้ออยู่ไหนวะ มึงรู้จักสีเฟดไหม
อยู่ไงครับ
สีเฟดสีเฟดมันเป็นสีเสื้อเก้าสิบเก่าๆอ่ะ
โทรคุยกับ
แล้วทำให้มันขาดขาดด้วยได้ไหม
ครับ
ทำนานไหม
ไม่นานครับไม่นาน
โอเคสีเฟดนะสีเฟดมันจะออกสีเทาๆโอเค เอ่อตอนนี้สมาชิกเรามีประมาณสิบกว่าคนละ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเซฟครับ
ชื่อเซฟมีอะไรบ้างครับ
ผมมีไม้ปากบัตรแดงฟูเหลียครับนี่
ไม้ปากบัตรแดงฟูเดียปืนไม่มีเหรอ
ไม่ไม่มีปืนครับกำลังขึ้นอยู่ครับ
รถจะลบครับรถจะลบครับ
ไอ้โบมึงเรียกไอ้ลุกมาหน่อยเด
ลุกไหน
เอ้ยไม่ใช่ไอ้มันชื่อว่าเฮียอะไรวะที่มันขายเบอร์กูอะ
ผมนี่
ไอ้ลิศเออไอ้สัตว์ใครวะเออมึงอะมามาอยู่กูเลยมาไปถอดทีซีมาเร็ว มาเร็ว มาไอ้เฮีย ไปออกมาไอ้บูมไอ้เฮียนี่ออกทีซีมาอยู่กู
ไม่ได้งานเยอะ
งานเยอะเฮียอะไรมึงให้คนอื่นทำงานดิทีซีมันต้องเยอะไอ้สัตว์
โอ้ยมันไม่ได้เยอะขนาด
งานกูก็เยอะมากกว่ามึงอีกตอนเนี้ย
โอ้ย
มึงเห็นแก๊งกูไหมเนี่ยกำลังยิ่งใหญ่สัตว์
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปร้านค้ากันเราไปเปลี่ยนเสื้อกันก่อนดีกว่าไป จะได้จำคนได้ เนี่ยเสื้อตัวกูเลยเนี่ยตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวตัวนี้เลย เอ่อเสื้อ หกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด
เปลี่ยนไปได้ติดป้น
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย หกหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่งเจ็ด
สิบสิบนาทีครับลงสิบนาที
โอเคโอเค เฮ้ยกูใครไม่ full time บอกได้เลยนะไอ้เชี่ยกูไม่เอากูไม่เอาคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลานะเว้ยต้อง full time ตลอดนะ ใครที่ไม่มีเวลาบอกได้นะ กูจริงจังเนี่ยไม่ได้จริงโจ้ด้วย
เอาสลบไปหนึ่ง
ครับผม ฮัลโหล
ฮัลโหลครับรับคนเข้าแก๊งหรือเปล่า